สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา ทดสอบเกี่ยวกับการ เช็คเฟสลำโพงบนโทรศัพท์นะครับ ซึ่ง แอปการเช็คเฟสลำโพงสามารถ โหลดได้ฟรีจาก Play Store นะครับบน Android นะครับ เรามาดูวิธีการดาวน์โหลดและติดตั้งตัวแอปพลิเคชันตัวนี้กันครับ ครับพอเข้ามายังหน้าของ Play Store แล้วนะครับ ก็ให้ search ครับคำว่า ครับ polarity test นะครับ นี่ครับ พอ search เข้าไปปุ๊บ นี่ครับ หน้าตาของแอปจะเป็นตัวนี้ครับคำว่า polarity ครับ กดเข้าไปครับ พอแล้วก็กดติดตั้งแอปครับ ครับ เมื่อติดตั้งเสร็จครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าตาของแอปพลิเคชันนะครับ ก็ คร่าวๆครับ ทีนี้เราก็จะมาลองเช็คเฟสกับตัวลำโพงดูนะครับว่า จะใช้งานได้ จริงหรือไม่นะครับ ครับ ตอนนี้ก็สังเกตตรงวงกลมสีเขียวครับ ก็ตรงนี้จะเป็นเฟสบวกนะครับ แล้วทีนี้ผมจะลองกับสายลำโพงดูนะครับว่า จะออกมาเฟสลบจริงหรือไม่ครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการกับสายลำโพง ขั้วด้านหลังแล้วนะครับ ก็ ลองเช็คดูว่าจะออกมา เฟสลบจริงๆหรือเปล่านะครับ ผมจะปล่อยสัญญาณนะครับ ครับ ตอนนี้ หน้าจอตรงนี้ ขึ้นเป็น เฟสลบนะครับ ลองสังเกตดูครับ ครับ จากการได้ลองทดสอบ การเช็คเฟสของตัว แอปตัวนี้ไปก็สามารถ นำไปเช็คเฟสของ ลำโพงได้นะครับ ก็ ลองไปใช้งานแอปตัวนี้กันดูนะครับ ก็ขอบคุณครับ